สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับรายการ Steam ออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้เราก็มารีวิว mod นี่นะครับ small เอ้ยจะพูดว่า small เรือ mod อะไรวะ small boat นะครับแล้วมันค้างเลยมันเนี่ยเอากำ เฮ้ย ไม่ทันได้เริ่มเล่นเกมแม่งค้างละ อ่ะสำหรับmod small boat นะครับอ่ะ ก็จะมีนี่ คือเราจะไปล่องเรือเล่นกลางทะเลกันนะครับอ่ะ มีอยู่3ชนิดนะครับอ่ะเดี๋ยว <coughs> บอกวิธีการคราฟก่อนวิธีการคราฟก็ ค้าง แป๊บหนึ่ง ปิดดีกว่า <coughs> ซึ่งวิธีการคราฟก็ใช้ขนแกะ3อัน stick แล้วก็เรืออีก3อันก็จะได้พันมานะครับอ่ะ ไม่รู้เขาเรียกว่าเรืออะไรไม่รู้ส่วนไวฮอล เรือไวฮอล เอ้า มันก็อันเดียวกันอะ ไปละกู แล้วก็หอย ออกเสียงดีๆนะครับ โอเคตามนี้ อันนี้เราอยู่ใน biome flower ไม่ใช่ garden นะครับอ่ะ เพิ่งรู้ว่าไอ้ดอกไม้เนี่ยมันสามารถโตบนนี้ได้ เนี่ย ลอง grass block หมายถึงว่าเอา bone meal ไปใส่มันแล้วมันก็จะโตฟึบมาอย่างเงี้ย ตามนั้น เอาวางดิวางละ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปกลางทะเลกันก่อนนะครับอ่ะ ขึ้นไปดีจ้ะ เอามันขึ้นตรงไหนวะ ยิงขึ้นได้เลยโอเค <laughs> เฮ้ยน้ำท่วมเรือ <laughs> กำ ไปกลางทะเลดีกว่าไปทางนู้นดีกว่าวิว อ่ะซึ่งเรือมันก็จะ สามารถมันก็จะเลี้ยวไปตามโฮถ้าแหลกนี้ดูไม่ออกหรอก อย่าไป อ๋อเข้าใจละรู้ละ กับเกม รูม็อบสปาวฟอล เงี้ยแหละ คือแรกๆเราก็ทำเงี้ยทำไปมาทำมาแม่งเล่นไกลติดคราฟลื่นเลย ลืม ตามนี้นับเรือมันก็จะอ้าวไม่ทันได้เลี้ยวอะไรเลยมัน <coughs> มันก็เลี้ยวอีกละ ไง โอเคเรามา create เรืออันใหญ่กันนะครับ ว้าวไม่ยังไม่ใหญ่พอ ข้ามไปก่อน โอเค <laughs> เรือนี้ก็เอ๊ะเรือมันรั่วหรือไงเนี่ยฮะดูแป๊บนึง รั่วมันรั่วจริงด้วยเว้ย คือไอ้นี่มันก็หันไปตามไอ้ใบพัดเรือเนี่ยมันก็จะหันตาม ไปล่องเรือเล่น อ้าวแล้วเราไปทางไหนเราเนี่ย เอ้ากำ ส่วนอันนี้เว้ย <laughs> สุดยอดแห่งความแหลก มันจะค้างสักครู่หนึ่งแล้วมันก็ ตุ้มอ้ว เฮ้ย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 เรือลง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 ไม่ลงไม่ลงหรอก ถอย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 ไม่ได้เอากำ ตกน้ำ นี่เรือก็ตามนี้ ปืนมิเนียมดีกว่า โอเค ก็มีกล่องใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับ ทำไมกล่องมันเป็นอย่างนี้วะ สามารถเปิดคอนเทนเนอร์ได้นะครับ กดตัว N นะครับ config เอ้ย control เราก็ไปปรับเองก็ได้เนี่ย เปลี่ยนจาก M เป็นนี่ดีกว่า แล็กเก็ตเฮ้ย ใช้อยู่ ตัวนี้แล้วกัน พอตัวพอดไว้ โอเค กดพอดไม่เปิดนะครับ เอาเปิดนี่หว่ากำ เราไปไหนดีเนี่ย <laughs> คิดดีๆเปิด minimap ดีกว่า เราไปทุ่งข้าวบาเล่ดีกว่านะครับอ่ะ วิวเรือเลี้ยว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 โอเคปะ ใช่เหรอ ใช่ละมันทางนี้ กำ เรือเป็นงี้ โอ้ ซึ่งมันก็เป็นมอสที่เจ๋งเอ้ยเดี๋ยวชน อย่าเพิ่งเจ๋งอย่าเพิ่งมาเจ๋งตอนนี้ นั่นไงลีด หายไม่เจอในโลก Survival Guide ติดขาหายไม่เจอเลย ไปโหลด โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันงึงงงักงักนี้ เอา เฮ้ย มาแปลก เมื่อกี้เล่นยังดีๆอยู่เลย <coughs> แล้วก็คนที่ส่งอะไรวะ ไอ ชื่อแร่มานี่ก็โห แต่ละคนก็แร่ มันก็มีในโลกนะ แต่คือนึกชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกแค่นั้นแหละจบ <laughs> ตามนั้น บางคนก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษมาไงแต่ก็งงว่าไอเขียนอะไรมาเนี่ย งง เอายูเรเนียม อ๋อ นั่นแหละ เอายูเรเนียมทำเป็นท็อตนะ โอเค เดี๋ยวก็จะได้เพิ่มนะอ่ะ ตอนนี้อยากเจอ biome อันนั้นมากเลยอะที่เป็น ปะการังใต้ทะเล อยู่ biome ocean อยู่เลย เดี๋ยวเพื่อที่เราจะไป อันนี้นะ ไปทุ่งคาบาเล่ เดินทาง ความจริงน่าจะเอาเรือไปขี่บนอวกาศนะเนี่ย <laughs> บ้าเลย อวกาศไม่มีน้ำ สร้างเองก็ได้ แต่ขี้เกียจ ตามนั้น โอ้ยยุง เจ็บ ถึงคามาเล่แล้ว วู้ เรือไม่แตก เฮ้ย แม่งทะลุเลย เฮ้ย ตายละ เรืออับปาง อับปางบนพื้นดิน <laughs> ตายละ โอ้ย จมดิน ลง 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 โอ้ ดูมันทำดิ แม่งเรือ <laughs> โอ้โห แล้วเราจะเอาเรือไงอะ ในนั้นมีบ่อน้ำอยู่ โอเค <laughs> สงสัยมันอยากไปเล่นน้ำในนี้แล้วอ่ะ ทุบออก โอเค แล้วก็ คือเวลาเราทุบมันก็จะ drop มาเป็นเรือเหมือนเดิมนะครับ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับ mod อะไรวะ small boat นะ ลิงก์สามารถดาวน์โหลดได้ทาง description นะครับ อย่าหาว่าลงไม่เป็นเว้ยลงคล้าย Galacticraft มันแหละทุก mod อ่ะ ของ 1.6.4 อ่ะ ตามนี้นะครับอ่ะนี่ทุ่งข้าวบาเล่โหสวย <laughs> บาเล่น่าจะมีอุกกาบาตตกลงมามีอุกกาบาตลูกหนึ่ง เอ้ยลืมไปไม่ใช่ 1.7 ทำไม่ได้โอเค <laughs> ได้อยู่มั้ง รู้ดิ ไฟเล meteor แต่มันไม่เป็นโกโก้คันนะมันแค่ระเบิดบึ้ม โอ๊ย อ่ะขอบอกก่อนนะมันเด้งได้แล้วนะครับอ่ะนี่เด้ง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 เขาแก้บั๊กแล้วนะอ่ะ เด้งดึงดึง <coughs> พอจบ โอ้ยไม่ทันได้แตะเลย กำไม่อยากให้ มันร้อนอ่ะ นี่ heat level ไอ้ครับอะรู้ NBT tag มันหมดแล้ว <laughs> เล่นเล่นเพลิน อ่ะนี่ <laughs> โอ้ย กำแล้วทำไมสีมันเป็นอย่างนี้วะ สงสัยไม่โหลดเอา พอเรามาเล่นอะไรกันเนี่ยโอเคจบเพียงเท่านี้นะครับอ่ะ ก็ mod สามารถดาวน์โหลดได้นะครับอ่ะไม่ใช่ mod ที่ผมทำนะ ถ้าผมทำอย่างนี้ได้มันก็เงิบละโมเดลยังไม่มีเลย เรือหายอ๋ออันนั้นโอเคจบเพียงเท่านี้นะครับอ่ะ